สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวม้วนเทปคาสเซ็ต วงอินคาอัลบั้มตามรอยตะวัน มุมบนซ้าย มีโลโก้ 10 ปีแกรมมี่ เฮ้ย มุมล่างซ้าย เทปคาสเซ็ตชุดนี้ได้รับการสปอนเซอร์จากยาดมฟรอสซี่ไบรวูด มุมล่างขวา มุมล่างขวาสุดราคาปกอยู่ที่ 90 บาท และซ้ายสุด โลโก้ MGA มาดูสันปกนะครับ สวยงามกว่ากัน มีสีเขียว เป็นพื้นหลัง โลโก้ MGA เป็นแถบสีเขียว ซึ่งสีของราคาปก เทป ซึ่งสีของราคาปกเทป มีชื่ออัลบั้ม สเตอริโอ รหัสม้วนเทปคาสเซ็ตของ MGA ก็คือ G016063 และลายเซ็นผู้บริหารของ Grammy Entertainment มีบาร์โค้ด โฟกัสจะไม่เท่าไหร่ แล้วก็มีรหัส อัดนะครับ มีรายชื่อทั้งหมด 10 เพลง หน้าละ 5 เพลง หน้า A มี 5 เพลง หน้า B มี 5 เพลง เช่นเดียวกัน ผู้ผลิตและเจ้าของลิขสิทธิ์โดย บริษัท MGA จำกัด 38 อาคารชวนิชชั้น 3 สุขุมวิท 69 พระโขนงกรุงเทพ 10110 10110 โทรศัพท์ ยังไม่เป็น 02 นำหน้า และแฟกซ์ นะครับ มาดูเทปนะครับ สภาพม้วนเทปค่อนข้างจะเหลืองอ๋อยหน่อย มีรายชื่อทั้งหมด มี detail รายชื่อทั้งหมด 5 เพลง สีค่อนข้างจะเลือนลางหน่อย มีโลโก้ MGA ชื่ออัลบั้มหน้า A แล้วก็มี Made in Thailand อาจจะเลือนลางสักหน่อย ม้วนหน้า B มี 5 เพลงเหมือนกัน มีโลโก้ MGA ชื่ออัลบั้มและหน้า B แล้วก็มี Made in Thailand เหมือนเดิม อันนี้ อัลบั้มชุดนี้สนับสนุนโดยยาดมฟอสซี่ของไบรท์วูด บรรเทาหวัดคัดจมูก วิงเวียนศีรษะหน้ามืด เมารถเมาเรือและตาลาย หอมซักฟอด มีรูปของวงอินคานะครับ มีรายชื่อทั้งหมด 10 เพลง เป็นเนื้อเพลงในสมัยก่อน มีโปรดิวเซอร์ Exclusive Production Co-Producer ขอบคุณพี่ๆ นักดนตรีแขกรับเชิญก็คือใครบ้าง ขอเพิ่มเติมไปอ่านเองนะครับ สงวนลิขสิทธิ์ตุลาคม 2536 สงวนลิขสิทธิ์ตุลาคม 2536 เมื่อช่วงปิดเทอม สอบปลายภาค หลังสอบปลายภาค วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันปิยมหาราช และวันออกพรรษา ข้อสังเกตเทป MGA ของแท้ ต้องมีตรา MGA เป็นลายนูนด้านหลังกล่อง กระดาษหุ้มพลาสติก ต้องมีแถบคาด MGA ใช้เปิดห่อพลาสติก เส้นลายเทปตรงม้วนท้ายม้วนต้องมีตรา MGA สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ